ปากีสถาน ปากีสถานตั้งอยู่เอเชียใต้ ประชากรมากกว่า สองร้อยสี่สิบ ล้านคน จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราว สามร้อยเจ็ดสิบเก้า พันล้านดอลลาร์ พฤติกรรมผู้บริโภค ชนชั้นกลางและคนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับคุณภาพ ราคาเหมาะสม และความน่าเชื่อถือของแบรนด์ ครอบครัวเมืองใหญ่หันมาเลือกอาหารแปรรูปและสินค้าฮาลาล ความต้องการเหล่านี้เปิดทางให้สินค้าไทยที่มีคุณภาพ และมาตรฐานสากลเข้ามามีบทบาทได้ อุตสาหกรรมที่น่าสนใจสำหรับ เอส เอ็ม อี ไทย ยานยนต์และอุปกรณ์ขนส่ง ไทยมีโอกาสเจาะตลาดด้วยสินค้าที่คุณภาพสม่ำเสมอและราคาที่แข่งขันได้ กลยุทธ์ผู้ประกอบการควรหาตัวแทนจำหน่ายท้องถิ่น เข้าร่วมงานแสดงสินค้า เคมีภัณฑ์และยางรถยนต์ โดยเฉพาะยางที่ใช้กับรถบรรทุกและจักรยานยนต์ ยางจากไทยมีจุดแข็งเรื่องคุณภาพและมาตรฐานสากล การเข้าสู่ตลาดควรดำเนินการผ่านตัวแทนจำหน่ายท้องถิ่น หรือความร่วมมือกับผู้ประกอบการที่มีระบบโลจิสติกส์ สิ่งทอและเส้นใยประดิษฐ์ ยังพึ่งพาการนำเข้าวัตถุดิบเช่นวิสโคสเลยอน โอกาสของไทยคือการป้อนสินค้าที่มีคุณภาพและมาตรฐานสิ่งแวดล้อมสากล โดยสร้างพันธมิตรกับโรงงานสิ่งทอ และเข้าร่วมงานแสดงสินค้าเพื่อขยายเครือข่ายผู้ผลิต การดำเนินการส่งออกและภาษีนำเข้า แนวทางคือ ใช้เส้นทางเดินเรือไทยการาจี ซึ่งเป็นท่าเรือหลักของประเทศ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน หรือสามารถขนส่งทางอากาศได้ หากต้องการความรวดเร็ว เอกสารสำคัญได้แก่ ใบกำกับสินค้า ใบรายการบรรจุ ใบตราส่ง และใบรับรองถิ่นกำเนิด รวมถึงเอกสารมาตรฐานเฉพาะสินค้าและใบรับรองสิ่งทอ อัตราภาษีนำเข้าขึ้นอยู่กับพิกัดศุลกากร แต่ผู้ประกอบการไทยสามารถใช้สิทธิภายใต้กรอบการค้าเสรีเพื่อช่วยลดภาระต้นทุน เช่น หากใช้ฟอร์ม D สำหรับสินค้าวิสโคสเรยอน ภายใต้ข้อตกลง เอ ที พี เอ หรือ เอ ซี เอฟ ที เอ จะได้รับยกเว้นภาษี โดยเลือกเงื่อนไขการขนส่งที่เหมาะสม เช่น เอฟ โอ บี หรือ ซี ไอ เอฟ ผู้ประกอบการควรวางแผนต้นทุนและติดตามนโยบายการค้าอย่างใกล้ชิด โดยงานสนับสนุนปากีสถาน มีปากีสถานคัสตัมส์ดูแลพิธีการศุลกากร พี เอส คิว ซี เอ รับรองมาตรฐานสินค้า และ ที ดี เอ พี ช่วยด้านการขยายเครือข่ายและการเจรจาธุรกิจ ปากีสถานอาจเผชิญความท้าทายจากเศรษฐกิจและค่าเงิน แต่ด้วยขนาดตลาดที่ใหญ่ และความต้องการใน สาม อุตสาหกรรมหลัก ยานยนต์ เคมีภัณฑ์และสิ่งทอ ทำให้ยังเป็นโอกาสที่ เอส เอ็ม อี ไทยไม่ควรมองข้าม หากเตรียมตัวด้านคุณภาพ มาตรฐานเอกสารและหาพันธมิตรที่ใช่ การส่งออกไปปากีสถานสามารถต่อยอดสู่ความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน